อยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้ว แต่ว่าอยากเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างด้วย แบบนี้เราสามารถเข้าได้หรือเปล่าพลอยมีคำตอบใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะ สามารถเข้าได้นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าเรายึดที่กฎหมายกรอบใหญ่เป็นหลักก่อน นั่นคือกรณีที่นายจ้างจัดให้มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้ว และเราก็อยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ก็ไม่จำเป็นต้องเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะคะ แต่เราอยากเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างอ่ะ กรณีแบบนี้เราต้องได้รับความเห็นชอบจากนายจ้างก่อน นั่นคือไปคุยกันนั่นแหละ แล้วนายจ้างโอเคหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกนะว่านายจ้างเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เปิดให้ การที่นายจ้างไม่เปิดให้เราเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิด เนื่องจากว่าอะไรคะ เรายึดที่กฎหมายกรอบใหญ่เป็นหลัก นั่นคือนายจ้างมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้แล้วไง เราก็อยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ดังนั้นถ้ามีการพูดคุยกับนายจ้าง นายจ้างเขาโอเค เขาจะจัดให้มีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างด้วย แบบนี้ก็สามารถเข้าได้ค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ